เรื่องนี้มันผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้า วงเล็บสาม รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหก วงเล็บสองอยู่แล้ว หลักฐานไม่ต้องมีอะไร หลักฐานก็คือคลิปภาพ ของนายกรัฐมนตรีที่พูดต่อสสในห้องประชุมวันนั้น ทีนี้ผมก็อยากจะเรียนท่านนะครับว่า เรื่องนี้มันผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้า วงเล็บสาม รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหก วงเล็บสองอยู่แล้ว หลักฐานไม่ต้องมีอะไร หลักฐานก็คือคลิปภาพ ของนายกรัฐมนตรีที่พูดต่อสสในห้องประชุมวันนั้น และ ถอดคำเป็นภาษาตัวหนังสือเอามาส่งทีนี้การชี้มูล ผมว่าอยากให้ปปชเร่งรัดเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีคือหัวหน้าราชการลำดับหนึ่งของประเทศ ถ้าเราปล่อยผ่านให้คนที่มี เป็นหัวหน้าลำดับหนึ่งของฝ่ายบริหารนี่เออระเหยลอยชายโดยทำอะไรโดยผิดแล้ว องค์กรอิสระไม่กล้าตรวจสอบเนี่ยเราจะมีที่พึ่งที่หวังอะไร
ครับ
เราไม่ต้องการอภิสิทธิ์ชน ไม่ต้องการนักโทษเทวดาคนที่สองมีคนเดียวก็ปวดหัวใจพอแรงแล้วนะครับฝากปปชด้วย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรื่องไว้ดำเนินการนะครับครับ
ครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามท่านนิดหนึ่งถ้า เรื่องนี้นี่มันจะครบสามสิบวันแล้วท่านพี่ศรีสุวรรณมายื่นวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
ครับ
ผมตรวจสอบแล้วคณะกรรมการก็ยังไม่ตั้งเลย เออ เมื่อไหร่จะตั้ง ตั้งแล้วจะต้องมาฟังนายกพูดกี่รอบจะต้องใช้คำวินิจฉัยจะใช้ดุลพินิจเมื่อไหร่เรื่องนี้ผมอยากให้เร็วนะถ้าบอกว่านายกพูดอย่างนี้ไม่ผิดปปชแถลงเลย
ครับ
เออถ้าว่าผิด ก็ว่ามาก็ชี้มูลไป ศาลอาจจะเห็นต่างจากปปชก็ได้นะครับเพราะมันไม่ได้จบที่ปปชเนี่ยผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงแต่เรื่องนี้อยากให้เร่งนะครับ ถ้าท่านไม่เร่งผมก็จะมาหาท่านเรื่อยๆนะ
ครับ
ครับ
สำนักงานมีกรอบระยะเวลาการทำงานอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
กำหนดไว้ในระเบียบคณะกรรมการปปชเลยครับ
อืม ครับ
นะครับก็ ก็จะประสานหน่วยที่รับผิดชอบนะฮะดำเนินการต่อไปนะครับครับ
ครับผม
ท่านท่านท่านผอฝากนิดหนึ่ง
ครับ
กรอบเนี่ยเข้าใจเราเข้าใจได้เรื่องกรอบนะครับแต่กรณีที่เรื่องนี้ประชาชนเขามองว่าเป็นเรื่องที่ มันไม่สลับซับซ้อนและอย่าง ท่านผู้นี้เป็นถึงนายก
ครับ
ภารกิจของท่านมันก็เยอะแหละแต่ประเภทผู้ว่านายอำเภอสต็อปไปอยู่ไปก่อน เอาเฉพาะนี่หาคนมือดีๆสัก
อืม
สี่ห้าท่านเอาท่านเป็น
ครับ
กรรมการใหญ่ก็ได้เอาเฉพาะเรื่องนี้ถ้าท่านบอกว่ามันไม่ผิดหรอกผมกับไทกรก็จะบอกพี่น้องว่าไม่ผิดหรอก
อืม
ได้ครับ
ถ้ามันผิดก็ลงโทษไปตามนั้นมันไม่ใช่โทษจำคุกนี่
อืมผิดจริยธรรมร้ายแรงไม่ได้เอาไปขังคุกนะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับครับก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ครับครับครับ
ครับท่าน
ครับ
ครับครับ
ยังไงก็ถือถือตรงกลางใช่ไหม
ครับท่าน
ครับ
ครับขอบคุณครับท่านผอครับมอบให้ท่านครับ
ครับ ขอบคุณครับ ไม่ไอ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 อันนี้
อ๋อ
เออเราได้แล้วอันนี้เราสำเนา
เดี๋ยว เดี๋ยวให้
รับน้อง
ขอเบอร์พี่พ่อ
ได้พี่ก่อน
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ศูนย์ศูนย์หกสี่
ศูนย์หก
หกเก้าสอง
ศูนย์หกสี่
หก
หกเก้าสอง
หนึ่งสี่เจ็ดสี่ครับ
หนึ่งสี่เจ็ดสี่พี่ไทกรนะ
ครับ
ผมธวัชชัยนะครับ
ครับครับ
โอเคครับพี่
ท่าน
เดี๋ยวผมโทรเข้าไปเลยนะ
ครับได้นี่ใช่ไหมครับหกห้าแปดสามเลยนะ
ใช่ครับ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 
ธวัชชัย
ครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมไหม
เอ๊ะแล้วระเบียบมันกี่วัน
เอ่อเรื่องการตรวจรับเรื่องเนี่ยตอนนั้นตอนนี้จะเข้าไปที่สำนักงานการ แล้วก็นำเข้าจร
อืม
ให้กรรมการนะครับแต่ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องตามไปอีกทีนะครับพี่ครับ
อืม อืม
ส่วนเรื่องการประสานข้อมูลเรื่องการมาติดต่อเนี่ยเดี๋ยวประสานที่ผม
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับโอเคพี่ขออนุญาตเดี๋ยวผมต่อ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับพี่ครับผมมากครับขอบคุณมากครับ
ครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ